ผมชื่อ ลีโอครับ เป็น เป็น เป็นน้องของพี่สตังค์นะครับ
สตัง Channel วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันใช่ไหม
ใช่ สร้างบ้านด้วย โอ๊ยจะแกะฆ่าแกะก่อนเลย เอาไปทำที่นอน
เอาไว้ครับที่นอน
ได้อาหารมาด้วย เอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นมีแกะ ว้าว มีม้าด้วย ฆ่าดีกว่า จะได้ทำชุดเกราะ ใช่ไหมพี่
อืม
พี่หายไปไหนเนี่ย หนูมาฝั่งนี้
พี่ต้องถามโอมากกว่า
หนูข้ามมาฝั่งนี้
ไหนอ่ะอ๋อนั่นไง
หนูหาอาหารอยู่
โอ้พี่หิวแล้วอะเริ่มหิวแล้ว
ไม่หิว เดี๋ยวหนูฆ่าแกะก่อน
โอ้หิวหิว
หนูฆ่าแกะก่อนนะครับ เอ้ย พี่ตรงนั้นมีแกะสามตัว
อะไรวะ
พี่ตรงนั้นมีแกะสาม ตรงนั้นมีแกะสสอีกสองตัว
อืม
ครับเตียงได้ พี่
เออพี่
ผัดกันตายนะ ผัดกันนอน ผัดกันนอนอ่ะ
save ด้วยกันได้ไม่เป็นไร
พี่ค่าค่าตัวนี้หนู
อุ้ยโอทิ้ง
ครับ
ทิ้งหน่อย
อะไรทิ้งเลย
ทิ้งเอออาหารน่ะ
แต่หนูยังไม่ได้เผานะ
ทิ้งอาหารดิบมาก็ได้เดี๋ยวพี่กินนะ
ไป คนละ คนละสามอันนะ คนละสาม คนละสาม
หมูพี่ต้องกินหมดเลยนะ
อืมตรงนั้น ซึ่งมันมีแกอยู่ด้านหลังพี่อ่ะ
อาโอไปฆ่ามันเลย
อืมสวัสดีครับ
ฆ่าไก่ด้วย
พี่ฆ่าเอง
เฮ้ยทำไมไก่มันเดินแปลกๆจังเลย
ตัว โอ๊ย
อุ้ย <laughs> ขอโทษเออเออเออปันเอ้ยโออย่า
พี่ พี่หนูขอหนูขออันใหม่หนูขออันใหม่หนูขอขวานใหม่ของหนูจะพังละ
ได้
เอ้ยนี่ไงขวานขวานใหม่อันนั้นพี่เอาไว้ขุด
โอ้ยใช่พี่มีเอฟเฟกต์ตรงตัว
พี่ติด หนูหิวหนูหิว
เอฟเฟกต์นี่มันบ้ามากเลยนะบ้าคลั่งมาก
พี่หนูไม่มี โอ้หนูต้องกินไอ้นี่
อย่ากินไก่ไก่มันมีพิษ
อ้าวหนูกินแล้ว
เอ้าทำไมโอไม่เป็นแบบพี่อะ
เอาแล้วพี่หายไปไหน เอา
มาแล้วน่ะ
สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยว พี่ลืมไปเหรอว่าว่าเรามีอ้าวว่าเราเราเราถ่ายคลิปอะลืมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค้าง อืมปัน อืม
อย่าทำน้องอย่าทำน้องทั้งสองคนเลยหยุด หยุดทั้งสองคนเลย ไอพี่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
ไม่ไม่ได้แล้วมันมันเริ่มไปเลย ออกไม่เป็นไร
พี่ เข้ามาแล้วใช่ไหม พี่
มาแล้วมาแล้ว
นี่มีแกะอีกตัวหนึ่ง
มันยังบันทึกหน้าจออยู่นะ
โอเคมีไก่ด้วยมีไก่ด้วยเดี๋ยวเอาไปเผาเองไก่อะ
เราต้องทำหินกันทำหินด้วย หาหินนะหาหิน
นี่ไง นี่ไงเนี่ยเหมืองลงเหมืองลงเหมืองเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงนี้ไว้ด้วย
เอาตาย
เข้ามาเร็ว
พี่มีไม้ไหมมีไม้ไหม
มีมีมี
พี่หนูไม่มีทอนนะ มีไม้มากับไม้มาเผากันขุดหินก่อน เอ้ยแป๊บนึงคุณครับที่ขุดไม้ พี่ไหนอะโต๊ะครับพี่
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวช่องว่างไว้อันหนึ่งนะ หนูจะทำโต๊ะครับ โต๊ะครับ
อุ๊ย
โต๊ะครับมาอยู่ไหนวะ อันหนึ่งครับเตียง
เราต้องหาถ่านนะโอ
เฮ้ยหนูครับเตียงที่สองอันเลย
เออครับไว้ครับไว้เราจะนอนกันละ
นี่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 
นี่คือบ้านชั่วคราวนะ
โอ้ติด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 
ไอโอออกมา เดินมา
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้เดินเหรอเดินไม่ได้ ช่วยหนูก่อนช่วยหนูก่อนหนูจะตายแล้วโอ้ย
อุ้ยเกือบ
เกือบเกือบ
อุ้ยโอ โคตรทัน เกือบแล้ว
เกือบเลือดหนูเหลือนิดเดียวเอง แป๊บนึงหนูเอาเตียงก่อนเตียงหายไปไหนวะ
มองไม่เห็นเลย
นี่ไงเตียง พี่
เดี๋ยวพี่ขอวาง
หนูครับหนูขอครับ pickaxe ก่อนดิ
ดูก่อน
หนูว่า pickaxe นี่ไง เกือบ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  พี่มันใช้กี่อันวะ
หืม
มันใช้กี่อันนะ
หินสามบล็อก
หนูหมายถึงว่า มันใช้หินกี่อัน
สามอัน
ฐานนะ ท็อตหนูจะทำเป็นฐาน หนูจะทำเป็นไอ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแล้วกัน
อีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน หนึ่ง
เดี๋ยวพี่ทำอะไรวะไม้ไม้ให้เนาะ
หนูทำได้แล้วสองหนูทำ เอามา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 ให้หนู
มา